สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มาพบกับผมเช่นเคย บนช่อง YouTube ช่อง FaithThaiStory ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้จะพิเศษหน่อยครับ หลังจากคลิปเล่าเรื่องของผมเนี่ยจบแล้วเนี่ยจะมีภาพบรรยากาศณสถานที่จริงที่ผมเดินทางไปนะครับ ซึ่งเรื่องราววันนี้จะเป็นเรื่องราวการกล่าวขานตำนาน น้ำศักดิ์สิทธิ์ในเศียรพระ ที่วัดตูมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเรื่องราวนี้ ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมานานแสนนานแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการที่จะเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องราวตำนานน้ำในเศียรพระนั้นก็คือเกี่ยวกับหลวงพ่อทองสุข ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำริดทรงเครื่อง เรียกกันสามัญว่าหลวงพ่อสุขครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยใดนั้นก็ยังไม่มีปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด เดิมนั้นเนี่ยจะประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถหลังเก่า แถวหน้าพระประธาน ซึ่งสันนิษฐานว่าคงจะมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว ซึ่งเชื่อว่าหลวงพ่อทองสุขหรือหลวงพ่อทองสุขสำริดนี้ รอดพ้นจากการเผาผลาญของข้าศึกนะครับในสมัยที่ กรุงศรีอยุธยาแตกเป็นครั้งที่สองนั่นเอง จึงนับว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ยังคงสภาพที่สมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อทองสุขสำริดนี้เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะที่งดงามมากครับ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องแบบมหาจักรพรรดิประทับนั่งสมาธิ พระหัตถ์ขวาคว่ำพาดอยู่ที่พระชานุ พระหัตถ์ซ้ายหงายอยู่ที่พระเพลา ก็คือเป็นแบบปางมารวิชัยนั่นเองครับ ชาวบ้านผู้สูงอายุเนี่ยได้เล่ากันให้ฟังว่า เคยเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ ประดับด้วยเพชรนิลจินดาทั่วพระวรกายเลยครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็อันตรธานหายไปหมดแล้ว พระพุทธรูปองค์นี้ครับมีลักษณะที่แปลกกว่าพระพุทธรูปองค์อื่นในประเทศไทย นั่นก็คือพระเศียรตอนเหนือของพระนราชเนี่ยก็คือ เหนือหน้าผากขึ้นไปครับ สามารถที่จะเปิดออกได้ แล้วก็พระเกศมาลาก็สามารถถอดได้ก็คือรัศมีเหนือพระเศียรนั่นเองครับ เมื่อปิดไว้ตามเดิมเนี่ยก็จะปิดสนิทนะครับ เกือบเป็นชิ้นเดียวกัน โดยไม่มีปรากฏร่องรอยให้เห็นเลย ภายในพระเศียรครับเป็นบ่อกว้าง ลึกลงไปจนถึงพระศอนะครับ ก็คือบริเวณคอครับ ก็มีน้ำไหลซึมออกมาตลอดเวลาเลย เหมือนหยาดเหงื่อ เป็นน้ำใสเย็นบริสุทธิ์ครับปราศจากมลทิน ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ได้กล่าวว่าสามารถที่จะนำไปดื่ม ดื่มกินได้เพื่อเป็นสิริมงคลเลยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับที่ น้ำนี้ไม่เคยเหือดแห้งเลย มานานเป็นร้อยๆปีแล้ว บางครั้งครับก็เล่ากันว่าแม้จะมีการตักน้ำออกมาแล้วก็ใช้สำลีเนี่ยชุบให้แห้ง ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งก็ตามน้ำก็ยังซึมกลับมาออกเหมือนเดิมครับประชาชนจึงพากันนับถือว่าน้ำในพระเศียรนั้นเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ มักจะเกิดปาฏิหาริย์บารมีต่างๆสามารถรักษาโรคภัยต่างๆได้ครับด้วยเหตุนี้ต่างพากันนับถือหลวงพ่อทองสุขสำริดนี้เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีปาฏิหาริย์ที่มีอภินิหาร ทำให้มีเรื่องราวเนี่ยกิตติศัพท์เลื่องลือไปทั่วกรุงศรีอยุธยาเลยครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย ชาวบ้านที่เดินทางมาเนี่ยก็มาด้วยความศรัทธาหวังมาพึ่งบารมีของหลวงพ่อทองสุขสำริดอย่างไม่ขาดสายเลย การค้นพบพระพุทธรูปนี้นะครับก็ได้มีเรื่องราวว่าค้นพบมานานกว่า100 ปีแล้ว แม้กระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคเนี่ยมายังวัดตูมครับ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2451 เนี่ยก็ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ตอนหนึ่งว่าพระพุทธรูปในนั้นแถวในมี3แถวแถวหน้ามีพระทรงเครื่องที่มีน้ำในเศียรองค์หนึ่งซึ่งก็คือพระพุทธรูปหลวงพ่อทองสุขสำริดนั่นเองครับที่ได้กล่าวไว้เกี่ยวกับน้ำในเศียรองค์หนึ่งนั่นเอง ข่าวการพบน้ำในพระเศียรของพระพุทธรูปนั้นเป็นที่เลื่องลือไปเป็นประวัติการเลยครับเท่าที่ได้รับทราบมาก็คือสมัยที่พระอธิการชุ่มเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยได้มีนายคง ชาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นคนวิกลจริตหรือคนบ้านั่นเองฮะ ก็ แบบไม่ค่อยนุ่งผ้านะบางครั้งก็เป็นชีเปลือยเลยนะครับเดินเซซัดพเนจรเข้ามาอาศัยอยู่ในวัดเป็นเวลานาน วันหนึ่งเนี่ยนายคงได้เข้าไปในพระอุโบสถแล้วก็ปีนขึ้นไปบนฐานชุกกชีเอามือจับยอดพระเศียรครับพระเศียรของหลวงพ่อทองสุขสำริดนี่แหละครับโยกคลอนไปมา จนยอดพระเศียรนี่หลุดออกมาครับทีนี้ภายในเนี่ยก็ มีน้ำนะครับเต็มพระเศียรเนี่ยก็เป็นน้ำใสที่บริสุทธิ์ยิ่งนักนายคงจึงเอาน้ำนั้นนะครับก็คือเอามือเนี่ยกวักน้ำขึ้นมาดื่มกินนะครับด้วยความหิวกระหายจากการดื่มน้ำในพระเศียรนั่นเองนะครับทำให้นายคงเนี่ย หายจากวิกลจริตทันที ก็มองเห็นสภาพตนเองนั้น แบบเปลือยนะครับเป็นชีเปลือยอยู่เนี่ยก็เลยนึกสมเพชตัวเองจึงไปหาพระสงฆ์ในวัดเพื่อขอผ้ามานุ่งพร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เมื่อเรื่องนี้ทราบไปถึงพระอธิการชุ่มแล้วครับซึ่งท่านก็รู้จักบ้านของนายคงเป็นอย่างดีจึงเรียกมาสอบถามนายคงก็สามารถตอบตามที่พูดถูกได้ทุกคำถามเลยแสดงว่านายคงนั้นได้หายจากการเป็นคนบ้าหรือวิกลจริตนั่นเอง ทำให้ทราบกันว่า ยอดพระเศียรของพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยสามารถเปิดได้แล้วก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในด้วย จึงเกิดเป็นข่าวใหญ่ กระจายไปทั่วทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเชื่อถือเชื่อมั่น เลื่อมใสในองค์หลวงพ่อทองสุขสัมฤทธิ์อย่างมาก ทั้งเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีอภินิหารแรงกล้าอย่างน่าอัศจรรย์ยังผลสำเร็จให้แก่ผู้ที่ตั้งปณิธานความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามไว้เรื่องราวของหลวงพ่อทองสุขสัมฤทธิ์แล้วก็น้ำในเศียรพระนั้น ข่าวนี้โด่งดังมากๆในอดีตครับจนกระทั่งมีครั้งหนึ่งเนี่ยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ได้เคยอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ไปจากวัดตูมครับเพื่อไปประดิษฐานณสถานที่แห่งหนึ่งในเกาะเมืองอยุธยาหลังจากได้อัญเชิญไปแล้วครับ ข้าราชการท่านนั้นเนี่ยก็เกิดอาการที่ไม่สบายกายไม่สบายใจ เกิดความเดือดร้อนต่างๆนานา ทั้งต่อตนเองแล้วก็ครอบครัว และผู้คนที่มีส่วนร่วมในการเคลื่อนย้ายพระไปครับก็บางคนก็มีอาการเจ็บป่วยกันทั่วหน้าถึงกับฝันตรงกันว่าให้นำพระพุทธรูปองค์นี้กลับไปไว้ที่วัดตูมตามเดิม ถ้าหากไม่นำกลับไปจะเกิดภัยพิบัติต่างๆนานา ทีนี้ครับก็เลยจำเป็นที่ต้องเอาหลวงพ่อเนี่ยครับ อัญเชิญเนี่ยกลับมาอยู่ที่วัดตูมเช่นเดิมซึ่งก็ ประดิษฐานอยู่ที่วัดตูมจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับ และก็มีเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับพระครูสิริปุณยาธรครับหรือหลวงพ่อหมื่นอุดม ชาติการุณ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาส ซึ่งสมัยนั้นหลวงพ่อก็ยังเป็นสามเณรอยู่ก็เกิด ร้อนพระเหลืองครับก็คืออยากจะสึกนั่นเองทีนี้ฝ่ายหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงปู่ถนอมเนี่ยก็ห้ามปรามไม่อยากให้ พระครูสิริซึ่งตอนนั้นเป็นสามเณรเนี่ยไม่อยากให้สึกนั่นเองครับ แต่สามเณร ก็ต้องการสึกอยู่ท่าเดียวเลย ทีนี้พอตกกลางคืนเนี่ยสามเณรก็ได้เกิดนิมิตครับตอนนั้นก็จำวัดแล้ว ก็เลยเกิดนิมิตในนิมิตก็ชัดเจนว่า ก็เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าหลวงพ่อทองสุขเนี่ยได้เรียกสามเณรเข้าไปหา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะครับตามนิมิต โดยท่านได้นั่งอยู่ในท่านั้นครับ พอกราบนมัสการหลวงพ่อทองสุขสำริดแล้วหลวงพ่อก็ถามว่า จะสึกแน่หรือ ฝ่ายสามเณรก็ตอบว่าจะสึกครับ ส่วนฝ่ายหลวงพ่อก็เลยถามกับเณรต่อว่า ถ้าสึกไปแล้วใครจะเป็นผู้ปฏิบัติหลวงพ่อ ฝ่ายสามเณรก็ไม่ตอบอะไรนะครับเพราะไม่ทราบว่าจะตอบอย่างไรนั่นเอง จึงได้แต่นั่งนิ่ง ทันใดนั้นครับองค์หลวงพ่อทองสุขสำริดก็ได้โน้มพระเศียรลงมาน้ำมนต์เนี่ยก็พุ่งออกมาจากพระเศียรหลวงพ่อทองสุข รดร่างสามเณรจนเปียกชุ่มไปทั้งตัว จากนั้นสามเณรก็ตกใจตื่นขึ้นมา ทีนี้สามเณรก็จำเรื่องราวนี้ได้ก็เลยไปบอกหลวงพ่อถนอมครับว่า ไม่ขอสึกแล้วซึ่งต่อมาท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสครับอยู่ที่วัดตูมนั่นเอง ซึ่งท่านก็มรณภาพไปนานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2549 แล้ว ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะอัศจรรย์นะครับแล้วก็เป็นอภินิหาร ก็มีเรื่องเล่าว่าบางคนก็สงสัยว่าน้ำเนี่ยออกมาอย่างไรมีการต่อท่อเข้ามาในพระเศียรหรือเปล่านะครับก็มีเรื่องเล่านะครับว่า มีการเคยเคลื่อนย้ายหลวงพ่อเนี่ยไปจากตำแหน่งเดิมแต่ก็ยังพบว่ามีน้ำเนี่ยซึมออกมาอยู่เช่นเดิมนะครับเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับวัฒนธรรมความเชื่อของชาวบ้านแล้วก็ผู้คนที่ศรัทธานะครับผมก็เดินทางไปแล้วนะครับก็ไปปิดทองหลวงพ่อแล้วก็นำน้ำมนต์นี้กลับมาเป็นสิริมงคลด้วยนะครับแล้วก็ขอพรนะครับถือว่าเป็นวัดที่น่าท่องเที่ยวอีกวัดหนึ่งซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่กรมศิลปากรเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานด้วยนะครับก็ อยากทุกท่านเนี่ยลองไปเที่ยวชมแล้วก็ กราบนมัสการหลวงพ่อทองสุขสัมฤทธิ์ดูซึ่งการเดินทางนั้นก็ไม่ยากเลยครับถ้าเกิดว่ามาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นก็จะผ่านวัดภูเขาทองแล้วก็เลยไปหน่อยนึงครับ ก็สามารถตั้ง GPS ได้ ซึ่งสามารถเดินทางได้สะดวกอย่างมากติดริมถนนเลย สำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องเล่าเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวบรรยากาศช่วงท้ายจะเป็นภาพบรรยากาศในวัด นะครับที่ผมเดินทางไปยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับฟังรับชมในวันนี้โอกาสหน้าก็จะมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับเป็นเรื่องราวครูบาอาจารย์เรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยววัดนะครับแล้วก็พุทธประวัติอีกมากมายนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่องบน YouTube ครับช่อง FaithThaiStory แล้วก็เพจ Facebook ครับที่เพจภารกิจเที่ยววัดโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดตูมนะครับอยู่หน้าพระวิหารของหลวงพ่อสุขสัมฤทธิ์นะครับก็เป็นวัด ที่ มีประวัติที่ไม่ได้บันทึกไว้นะก็คือว่าไม่ทราบประวัติที่แท้จริงเท่าไหร่ แต่ทีนี้ ความอันซีนนะครับหรือความมหัศจรรย์ความแปลกนะฮะของที่นี่ก็คือ ที่วิหารนี้นะครับของหลวงพ่อสุขสัมฤทธิ์นะครับ ก็คือจะมี น้ำในเศียรพระนะครับ ก็คือว่าเหนือพระนราชขึ้นไปหรือหน้าผากนะครับจะสามารถเปิดออกได้นะครับก็จะมี น้ำนะครับอยู่ภายในนะครับเป็นช่องลึกลงไปจนถึงพระศอนะครับหรือบริเวณคอของพระพุทธรูปนะครับ หรือหลวงพ่อสุขสัมฤทธิ์นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับพอดีว่า ช่วงนี้มีงานนะครับผมก็ควรจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไปนะครับ แล้วก็ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมจะเขียนอธิบายไว้ในบล็อกผมจะติดลิงก์ไว้ให้นะครับใต้ลิงก์ YouTube นี้แล้วกันนะครับช่วงนี้มีงานนะครับค่อนข้างจะเสียงดังนะครับผมก็จะถ่ายภาพนิ่งไปเรื่อยๆนะครับ คือถ่ายวิดีโอแต่ไม่มีคำบรรยายนะ ก็ผมจะอธิบายในรายละเอียดในบล็อกแล้วกันนะครับจะติดลิงก์ไว้ให้นะ
ปริวารานิ ภิกขุสังฆทานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ภวัตโนสัพพโรโควินัสสตุมาเต ภวัตอันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาท